ผลิตภัณฑ์ Hair Rise สเปรย์ป้องกันผมร่วงกระตุ้นให้ผมงอกใหม่จากงานวิจัยคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ เป็นสเปรย์ที่เราคิดค้นพัฒนาจากสมุนไพรกว่า 500 ชนิดนะคะ และคัดสรรให้ตัวดีๆ เด็ดๆอะค่ะมารวมกันอยู่ในขวดเดียวนะคะ ก็คือจะสามารถออกฤทธิ์ทั้งหมด 5 กลไกค่ะ กลไกแรกจะสามารถป้องกันผมร่วงได้ สามารถกระตุ้นให้ผมงอกขึ้นมาใหม่ได้ ฟื้นฟูรากผมที่อักเสบ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของผมร่วงในผู้หญิงค่ะ นอกจากนี้ยังมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระที่มันสูงมากค่ะ เลยทำให้เซลล์รากผมและเซลล์บริเวณใกล้เคียงค่ะ จะทำให้มันสามารถกลับมาสร้างเม็ดสีเมลานินใหม่ได้ทำให้ในอาสาสมัครบางกลุ่ม มีผมหงอกกลับมาดำได้ค่ะ ดังนั้นใช้ Hair Rise เพียงขวดเดียวนะคะ ก็สามารถกระตุ้นให้ผมงอกขึ้นมาใหม่ได้ค่ะ สารสกัดหลักๆนะคะ ที่อยู่ในส่วนผสมของ Hair Rise นะคะ ก็จะเป็นพวกรำข้าว 7 สายพันธุ์ค่ะ สารสกัดจากกาแฟนะคะ ใบฝรั่งหอมแดงค่ะ ก็จะเป็นสมุนไพรไทยที่เรารับประทานกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาคัดสรรรวมอยู่ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ